ครับสำบายดีพี่น้องปงไปเอ้ยไอายชายหญิงก้าวทักทายพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปปลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและกับพี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพอกับดูยูเซอร์นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ตะลุยละภาพพี่น้องไปพบและสัมผัสวิถีวัฒนธรรมอันโบราณของพี่น้องชนเผ่าผู้ไทยอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมนั่นก็คือประเพณีหรือว่าความเชื่อนะครับเนาะต้องก่อนอื่นต้องขอบอกพี่น้องก็เด้อว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนั่นก็คือประเพณีการเหยานะครับเนาะ คนผู้ไทยพอมีอาการเจ็บการป่วยนะครับเนาะเขาก็ละทำการเหยาถามหาผีนะครับเนาะเพราะว่าคนผู้ไทยส่วนหลายแล้วนับถือผีบรรยากาศเราเป็นได้เลยพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนำกันกับผมได้เลยครับขอบคุณขอบมึกขอบเจอพี่น้องป้องไปคู่คนนะครับเด้อที่แวะมาเป็นกำลังแรงโมกำลังแรงเจอดูยูเซอร์เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม
พากันไปสร้างบ้านสร้างเฮือนขึ้นใหม่
อ่าตอนนี้ก็แม่หมอเนาะแม่หมอเพิ่นก็ ยกอยอคู่เพื่อที่จะทำการ
เชิงอันนี้เชิงนี้นะมะม่นเขารถเฮา
เหยาเนาะพี่น้องเนาะ
มันย่าง
ก่อนอื่นต้องขอบอกพี่ๆเพื่อนทุกท่านว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อของชนเผ่าเนาะพี่น้องเนาะ
อ้าวคันละบ้านนี้แล้วสาธุยอมือขึ้น
เมาถ่ายวิดีโอให้แน่ ห้านาทีสามนาทีละตัด
โอ้ยถึงผู้มิ่งบอนจ่าเบิ่งดูอันเนี้ยเอ้ยค่อยกะว่าย่อมือขึ้นถึงผู้บาเจ้าบอนเตียงเบิ่งด
ฮะ สามนาทีละตัดสะก่อนูแล้วจึงถ่ายใหม่ของสนุกนี่
ตั้งแต่ว่าในมื้อนี้คู่กบผู้นางนาคู่บ้านางกร ผู้ปากแก้วย่อขึ้นใส่หัว แนวนั่นแหละอันเนี้ยเอ้ยฮาละมามื้อนี้เทียดูเปิดไปลองนานเด้
ที่ถามก็ยังว่า มีรหัสอยู่บ่โทรศัพท์นะ
ตั้งแต่ว่ามามื้อนี้เทียนทองเพิ่นไปใส่ ดวงดอกไม้เทียนไตเพิ่นไว้สา
เปิดขึ้นบ่ได้
มาแล้วฮาลาบุดูน้ำเพิ่นเบิ่งเพิ่นหาเบิ่งดูฮะแม่เอ้ย โอ้ยฮาละน้ำจำปาเพิ่นใส่ เหลียว ให้กะว่าดวงดอกไม้เทียนไตเพิ่นว่าวัน เมื่อนี่แล้วมีเวียกเพิ่นว่านั่นย่าเอ้ยค่อยกะว่าการเพิ่นใส่ เวตตีตะไปการใส่รับรอง โอ้ยฮาละจำไปแล้วสิบปีเฮาจึงได้เห็นหน้าสาวฟ้าจึงเห็นกัน ตั้งแต่ว่าสิบปีลำเศร้าปีลำเห็นโอ้ มายามา เหลวอันเนี้ยเอ้ยให้กะว่ามาให้กันนี่มาพ่อกูกันมาเบิ่งดู ให้กะว่ามาหัวเลว เนี่ยแนวฮาละมามันนี่เจ้าเปินข่อยกะขานแล้วได้ โอ้ยเจ้าไปบ้านข่อยกะซอยเจ้าเงินเอ้ยฮาละมาหัวเลวฮาข่อยเอิ้นจ่อยจ่อยหูน้อยใหญ่ยังฟัง โอ้ยฮาละมาหัวแล้วกูเข้าไปหาแล้วได้ เมื่อนี่เราก้มตาเข้าไปสู่ สาธุ คุณพระพุทธอยู่หอกง หาแล้วได้มันนี่คุณประสงค์อยู่หอค่ายคุณธรรมังผู้เป็นใหญ่ ทั้งพ่อดามเจ้าเงินดีทั้งแม่ผีกันอาดทั้งแม่ลำจะบ่เล่แม่เจบ่นัง แนวแล้วเจ้ายาวบ่เนียนเจ้าเงินบ่อนอยู่ อัญญาเอ้ย
นี้
ทั้งเจ้าที่ผู้อยู่นานเจ้าทานผู้อยู่นี้ ฮาละมามันเนียนยาเอ้ยค่อยกว่าเจ้าเอิ้นค่อยกล้าขาแล้วได้ มามันนี่จะว่านค่อยกล้าซอยเด้โน หาค่อยเอิ้นจ่อยจ่อยฮานูน้อยอันยังฟังสาธุตอน มาว่าแล้วคันบ่ได้ก้มหน้าอยู่ได้
ว่าน้ำสาม
เมื่อนี่แล้วคันบ่ได้งายตาคันอยู่เปล่า จะเหมือนโอ้ย ค่อยกว่ามากกับปันเร็วได้ โอ้ยผู้ละพันกระตอนหัวดอนบนอยู่เหลของกินค่อยกะว่าให้ถือปากของฝากให้ถือใจ มากกว่าสนตารางเรา มากกว่าเข้าตารางอง ฮาละมากมันนี่บ่ได้คมสมุดเจ้าให้เป็นเหล็กดอกอันเนี้ยเอ้ย บ่ได้แต่สมุดเจ้าให้เป็นน้อยถอยลงให้เป็นตำเหลวค่อยกะว่าบ่อยของนักกลุ่มเมื่อพื้นดำมาหอยยาวเบิ่งดู มามือนี้ สุมเจ้านั่นแล้วหาได้ยินข่อยเอิ้นเปิดหน้าต่างมาดูเบิ่งดูอันยาเอ้ย หาได้ยินข่อยเอิ้นเปิดประตูเอามาส่องแล้ว มาเอาแล้วเขียวมาแดงมีเฮงเฮาจังเว้าเกี่ยวมาเจอมาเจอจังจ๋าเว้ากันต่อกัน เมื่อนี่นั่นหาแล้วเว้าถือคอแล้วก็กินให้มันง่าย โอ้ยเจ้าเงินเลยท่านเราเอาถือคอขอได้ให้แบ่งปัน เมื่อนี่นั่นถึงจังใดก็ตามทอดมาไว้แล้วสาธุ โอ้ยบ่ได้คมซุ่มหมูเจ้าให้เป็นเหล็กดอก บ่ได้แต่ซุ่มหมูเจ้าให้เป็นน้อยถอยลงให้เป็นตามเหลวม่นเลยไว้กำหน้ากลุ่มเมื่อพื้นดามังหอยเบิ่งดู มาห่อแล้วสร้างต่อสร้างบ่ให้หุ่น เงี้ยไปแล้วฮะละมนตะมนพายานเจ้าก็เป็นผู้ใหญ่บ้านค่อยก็เป็นผู้ใหญ่บ้านอย่าไปยานย้อนกัน เมื่อนี่นั่นเมาแล้วตีกันข่าว และสำเภาเดียวไว้มันเกี่ยงไว้หอยได้เด้อเจ้าเงินเอ้ยให้กวาตีกันเข้าเป็นสิ่งตอนเดียวเอาเบิ่งดู มาว่าแล้วแล้ว โอ้ยหาละมาแล้วอันยาเอ้ยสาธุอาราธนาเบิ่งดูทั้งจะมุ่นผู้กล้าจะมาผู้เคยกระตำทอน มุ่นหลงแต่บัวเฮา มุ่นเข้าแต่บัวหาน เมื่อนี่แล้วเอาบุดูสาวน้องถือแพ้แดงมนเอ้ย โอ้ยสาวนางแพงถือไข่เสียง กระตำทอนสีโคตรเป็นเจ้าห่านไหนมาอยู่ทางขวา ในมือนี้เนี่ยเอ้ยหาละจันสุดานวลนางให้อยู่แนวทางซ้าย อ้ายและน้องทั้งสองพ่อมัน มาแล้ว ให้กะว่าในมือนี้พี่และน้องใส่ใส่ลูกเมเดียว โอ้ยฮะละพ่อเจแล้วเพื่อนเดินไหนขานเบิ่งดูมนเดิน
มามา
เนี่ยแล้วเพื่อนบ้านให้มาซอย เหลียว มันจากหนึ่งเพื่อนนำเอิดจ่อยๆหูน้อยให้ยังฟังเบิ่งดู
เสียงเสียงทำมกแล้ว
ฮะแล้วบัดนี้แล้วลบตาปีนปีนขึ้นมาของเก่าปีแล้วความจะแข็งแล้วสันตาหงาย ฮะแล้วพ่อเจแล้วรู้ละลายก็ใกล้กันมา เบิ่งดูมนเอ้ยกินขวาลงจากจ่ายนะวะ โอ้ยฮะแล้วบัดนี้แล้วขันติใส่ไม้จากหงมาแล้ว มากับตุ้งปากหงายเบิ่งดู เนี่ยแล้วฮะแล้วพ่อเจแล้วมากับไข่ปากกว้างเบิ่งดูครับแม่เอ้ยมากับเมืองวายย่างมากับบานวายขัว ฮาแล้วในมือนี้เขากันลือแล้วแล้วแล้วเด่นข้อการ นั่นแล้วมนเลย เป็นนักเลงแต่น้อยความสูงกระบอกตัวเองนั่นแล้ว มาหัวแล้วสร้างต่อสร้างบ่ให้หน โอ้ยฮาละมาหัวแล้วคนต่อคนวายย่านห้องและผ้าสั่งต่างผ้าห่มหนาว มามันนี้ค่อยกระบานยาเอ้ยมาบังดูสักเล็กได้ยาถอย มาบังดูคัดสนอยได้ยาใจบังดูวันนี้เอ้ยให้มาจับไปออกตุกตากจังขันหองได้ เนี่ยนี่แหละฮะจับไปท่องตุกตากสังขันมวนเฮ้ยโอ้ยแล้วจะงาปะกอจ่าทานโตดอม ฮะละพร้อมกันแล้วให้คือปีกแมงครับเบิ่งดูวันนี้โอ้ย โอ้ยให้รับกันแล้วเป็นปีกแมงดาเบิ่งดูเหลว ตีละนอกกันขึ้นพื้นสิได้หัวมาห้าว ในมันนี้ให้เราตีกันขึ้นพื้นเศร้าได้ห่วมกิน โอ้ยให้กะว่าพอใจแล้วถ้ากันตีกันข่าวพื้นเก่าห่วมกะสวย ลงเฮือนอย่าได้เหตุบานนั้นนะว่า ในมันนี้ให้ละว่าลงสั้นได้เหตุบาดซาจับงูสร้างหางงูมาทานก้าให้เตาลงเบิ่งดู ซอยเปิ่นก่อน ย่ำเปิดกิ้วกกตานหาว่าเป็นเงินสร้างสิบ่ลืมคุณเจ้า หาละมาแล้วนักให้เอาเบาให้สู่ขันดูดัง ไปสากรมนโดย พ้นบุรีหายสุวรรณสาแล้วสังตาหงสาธุ มาแล้วแล้วตาลักขยมไป โอ้ยฮาละมาแล้วตานายเยี่ยมสองตามองกองสอดส่องมองดูเบิ่งดู มาว่าแล้วเฮือนสูงขึ้นไปลำ โอ้ยฮาละบ้านนี้แล้วขั้นละว่าเฮือนต่ำเข้าไปคอยเบิ่งดูอันยาโอ้ยนั่งอยู่เฮือนซอยคอยหลานเบิ่งดูนั่งอยู่ซานซอยคอยลูก มันจะนึ่งนั่นแล้วฮาละลูกเพิ่นไก่ในเฮือนซอยเพิ่นเบิ่งเบิ่งดู มันจะนึ่งนั้นแล้วฮาละหลานเพิ่นไข่ในบ้านซอยเพิ่นเองมาซอยเบิ่งถ้วยเกียงดาวามนเอ้ย ฮาละได้มื้อนี้มาซอยเฮงซอยข้าวตุ้มลูกเต้าของคนอยู่บ่ดีอันยาโอ้ยไปกว่าสาธุทางหลวงบ่ให้ขวางมาเอาแล้วทางสร้างบ่ให้ตัน เมื่อนี้อันเจ้าเฮือนเอ้ยทั้งบ่ให้บ่ให้แฟนน้ำหน้าใด โอ้ยฮาละทั้งเมื่อหน้าบ่ให้แฟนน้ำไว้ทางขบ้านบ่ให้ไข่ขันดินทุ่มใดเนอ พากันเปิดปองใส่ไข่ป้องน้ำสาข้อน้ำบ่ปรุงเปียว เมื่อนี้แล้วพอจะแล้วไข่กระเจห้อยเห็นห้อยแม่น้ำทาง โอ้ยกำแพงเอ้ยพากันเปิดพากันให้เห็นสวบดอกบอนนอนเบิ่งดู จัดเป็นตอนหอยลงเป็นบันจัดเป็นบันกันคอบัดเสียว แนวแล้วฮะเราคนบุรีบัดสิลมในสักกายแล้วได้อัญญาโอ้ย คนบุรีบัดสิตายมาสักไว้ปีนขึ้นมา ขั้นคือกาว โอ้ย ฮะเราคนผู้นี้ย่ำสิตายจ่อยจ่อยอ่อยไว้กะเราคืนเบิ่งดู มาหอแล้วซอกเป็นผืนดอกบนหนา โอ้ยฮะละมาแล้วซอกเป็นผาขั้นบ่อนทีเบิ่งดูจกฝังเงินของเพิ่นอยู่ทางในใกล้ฝังเงินอยู่ทางนอก แนวนี่แล้วฮะละจำไปแล้วตรงมาในปีนี้ประตูในมีผู้ใส่และตอกบ่เพลงเอ้ย โอ้ยประตูนอกมีผู้ใส่ลายดันบ่หนอ คนผู้นี้สั่งบ่ซึ้งกะยันนั้นต้องย่องไปมาบ่คือเก่า รักษากวานอาปากรักษาเจ้าให้อยู่ดีเบิ่งดูบันจังหนึ่ง แนวนี่แล้วขั้นละบันจังหนึ่งนี่แล้วนักแข้งสั่งบ่ล่าคำเพลงเอ้ย โอ้ยขั้นละว่านักขาสั่งบ่เลิกนักกระโถยสั่งมึนขึ้นใส่เอวบันจังหนึ่ง แนวนี่แล้วขั้นละว่าบ่นั่งเกิดเป็นขอนแล้วใดคำเพลงเอ้ย ห้าละว่าบ่นอนเกิดเป็นเสียงหัวใจเวียนเป็นนักปีน โอ้ยว่าแล้วควายใส่มาทกกินยอสร้างแล้วมาใส่มาถอดกันกินใบแล้วใด คันอีนางนี้แล้วมันบ่บินอ่อนซ้อน ตั้งแต่ว่าอีนางนี้แล้วมันบ่นอนอุ้มซุ่มซุ่มเฮาบอกคือเก่าอดจ้าปะวจาตานต่อดอม มันจากนึงในแล้วหาละผิดทั้งไต ทั้งใดใดบอกคอยนี่ โอ้ยคำเพ่งเอ้ยผิดทั้งใดเท่ๆคุณเจ้าให้ว่ามาเพ่งเอ้ยไม่กระดักมีผัวมาเย่บ่ แนวนี้เราคันละไม่กระเดมีผัวมาเท่งบ่กระเพงเอ้ย พากันเอาไว้แจ้งแปลงคำไปให้มวนเหลียวเว้าจอยจอยหัวอย่างยังฟังเอาเบิ่งดู ได้สเล็กได้ยาถอย แนวนั่นแล้วนะเอ้ยได้สน่อยพ่อยาใจเบิ่งดูค่อยกะว่าสาธุเปิดปองไส้ไก่ปองน้ำสาข้อน้ำบ่ปงแปว เมื่อนี่แล้วค่อยกะว่าญาเอ้ยค่อยกะว่าเจ้าที่ผู้อยู่นาน แนวแล้วฮะละว่าเจ้าฐานผู้อยู่นี้ตาดินบ่ได้เยขึ้นฟ้าบ่ โอ้ยคาราบานนี้แล้วคันตาหญ้าบ่ได้เยขึ้นหุ่นบ่อัญญาเอ้ยว่าดูคุลุกว่าปั่นไฟมั่วมืดไฟบ่ไม่แม่น้ำสั่งมาห้อนขึ้นดินเบิ่งดูปั้นจังหนึ่ง โอ้ยคำแพงเอ้ยสิริขมาแทรกแสลกขมาเกมบ่บักกรีอยู่แค่เมือน แนวแล้วบักตะเบือนอยู่แค่บ้านคนขี้ขาดมาอยู่เกมกันบ่นออันนี้เอ้ย แนวนั่นแหละฮะละมือนี่นั่นอัญญาเอ้ยค่อยกะว่าสาธุขออนุญาตท่านนำเจ้าหลายๆ หาละจำเป็นแล้วเล็กทอก้อยน้อยทอผู้เทใด ยาได้ซักผู้นาซาผู้ถอย แนวนั่นแหละฮะละซักผู้นาให้นาซาผู้ถอยแห่งถอยเด็กเล็กบ่จักถอยเด็กน้อยบ่จักความมั่นใจหนึ่ง โอ้ยหาละคนบ่ดีแล้วไปละบ้านพญาบ้านกะลายบอน ใส่ยาหลวงยังบ่ขาดใส่ยาลาดยังบ่หายเฮ้ย แน่นแหละฮะละยาไม่ถ้าได้สั่งบอดีเดนอไม่มีผัวมาซี่บ่นอ โอ้ยฮะละปีมีผัวมาต้องของจะไล่ใส่มาผาน้องนานละอีนางน้อยบัวอยู่เดียวเบิ่งดูฮะละในมือนี้ เมื่อนี่แหละวันยาโอ้ยได้สละยาถอยเบิ่งดู โอ้ยบัดนี้แล้วข้าละได้สนอยยาใจเฮ้ยโอ้ยบ้านเสือเมืองสังเหลื่อมเมียงคำสั่งหุง ท่านนกจิตได้ขับออกนกจอกได้ขับไป มันจังนึงนั่นแล้วค่อยกะว่าคำแพงเอ้ยคนให้พันว่าเก็บคนดีดีบ่ มันจังนึงนั่นแล้วผักซี่แกมผักบัวแล้วขี้กลัวเก็บเงินเลี้ยง ในมือนี้แล้วอันยาเอ้ยค่อยกะว่าสาธุห้อยปีมีละวันพันปีมีละเทือน โอ้ยหาละบันนี่แล้วแล้วแนวน้ำสร้าง แนวแล้วแนวน้ำล่างสัตว์สูงเจ้าจะเฮ็ดหน้าตำยับไปความหนักคุมเมื่อพื้นมากหอย โอ้ยหาละสร้างตัวสร้างบ่หุ่นมนตมนบ่ย่านออกและพาทางผาหุ่มหนาว
ใช่ของเพื่อนให้ เครียดเลย
โอ้ยห้าละวันจากนึงแล้วอัญญาเอ้ยแค่ละลูกและเต้าหลานอีนางอยู่ในบ้านลูกและเต้าหลานล่าผู้อยู่ห้อง ห้าละวันจากนึงแล้วข้าไปคิดค่าหาเงินตาหน้าที่ไม่เป็นกี ท่านเงินมันยิงมาหน่อยเงินหน่อยใส่ถุงกระทำถอน มาว่าแล้วเงินหน่อยบอกไก่ขันเจ้าบ่ ให้อยู่หรอวะ
ก็ให้อยู่หั่นแหละเนาะ
โอ้ยห้าละมาว่าแล้วเงินพันบไก่ตูบ่อัญญาโอ้ย
ใช่น้ำเพยเนาะ อืม ใช่น้ำลูกน้ำหลาน
แม่นอยู่บ่
ให้อยู่บ่แบ่งให้อยู่บ่
พาข้าวเบ่งพระเก่งหุ่งอยู่บ่
น้ำมากินเลยบ่
นี่แหละรถตาปีนปีนขึ้นมาของเก่า แน่แล้วปีแล้วความจะแข้งแล้วสั่งตาวไง เมื่อนี่แหละอัญญาเอ้ยบ่พ่อบอกกระไรไข่หลีบ่บ่พ่อใดกระไรบอก ซุ่มมูเจ้านี่แล้วข้าละบอกใส่หูยังสิลาวอัญญาเอ้ย บอกใส่เต้าพร้อมกับจือจำเอา แค่ละจำไปแล้วฮีนี่ปองห้องมีแตง เจ้าเปิดบ้านยาเอ้ยทลายรีบจะหมองแล้วของกองกระเสาอีดีบ่ เสาสีมากกะเกาอ้าปะวอจาตามตอดอม โอ้ยห้าละยี่สิบของของสีมาคูบาตั้งแต่เก่า กะตำถอน ฮีตะปูสิบอยา นั่นแล้วห้าละฮีตยาสิบเสาฮีตะกกแต่เข้าเขานั่นสิสืบมูลสินำสืบห้อยตาสินำว่าห้อยปวนยาโอ้ย ห้าละจำไปแล้วขั้นอีนางอีแล้วนักแข้งยังบ่ล่า
ได้แรกได้แจ้
โอ้ยห้าละจับไปแล้วขั้นอีนางนี่แล้วนักขายังบ่เลิกนักกระถ้วยสั่งมึนขึ้นใจโอ้ยโอ้ย
ได้
ไปกับว่าแข้งบ่ซาขาบ่กึง เมื่อเนี่ยยาเอ้ยเขาก็ยอมยอมแล้วยอมโดยสารภาพลาบกว่านี้คะแนนเจ้าพูดภาย
อ่อนยอมแล้ว
เพราะแล้วข้าละว่าใจดีเป็นเจ้าสร้างได้เนอะยาเอ้ย โอ้ยหาละบัดนี้แล้วขั้นใจกว้างเป็นเจ้าห้องมือรู้ใจดีจังเป็นพ่อเมืองหมดใด แน่แล้วฮะละว่าใจว่าจังเป็นพ่อเมืองคนเนยเอ้ยย่างย่าไว้คือสินไส้ฟันไห้เบิ่งดูฟันปีนี้ปีหน้ากะจังฮ้อน เจ้านี่แล้วอย่าได้ซักผู้หน้าได้เนอะอันย่าเอ้ย โอ้ยอย่าไปซักผู้ถอยใด ซักผู้หน้ามันแหงหนา
ยากกลางค่ำเลยเฮ็ดอะไรเนาะ
นั่นแหละฮาลาซาผู้ทานหอยก้อยเด็กเด็กบ่จักถอยเด็กน้อยบ่จักความ มันจะนึกฟ้าห้องปังบ่ลืมความเจ้าเอิ้นสั่ง อันเนี้ยโอ้ย โอ้ยฟังเสียงฟ้าห้องมาลืมตื่มตามบ่ลืมเจ้าดักสั่งความ มันจะนึกแล้วยังสิยอมให้แดงอยู่ดอกอันเนี้ยเอ้ย โอ้ยยังสีแสงไอซิวผิวงามคือฝ่ายใสงามเกียงกวาง
มาข้ามมาเลยจ้า
ใกล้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 
อันนี้มาทาง
โอ้ยมาแล้วเนาะกูตาของตัวเอิ้น
ปู่ตามาโอ้คนหัวลูก
โอ้ยคนมากูตามาแล้วของตัวเอิ้น
มาทำเลย โอ้
มาเลย
มันมีประตูเข้ามานั่นเลย
เด้ มันมาทางบัวปะ หลังบ้าน
มาพูดมากินนี่
โอ้ย
มาแล้ว ญาติกูตามันจะขาย เฮ็ดเป็นนี่แน่นมาพี่จังบ่ลบคืนไม่แน่
เนาะ
ยังสิไปหาอยู่ดอก
โอ้ยหาละเนี่ยแล้วแล้วค่อยกลับบ้านใจหนึ่งขั้นใจเดียวจะเป็นเจ้าสร้าง
ก็ดีเลย
แน่แนวขั้นใจกว้างเป็นเจ้าโหงได้เด้อใจดีได้เป็นพ่อเมืองหมดได้ ขั้นใจได้เป็นพ่อเมืองคน แน่ยาไว้คือสิงไส้ฟันไหนแล้ววะฟันปีนี้ปีหน้ากระจังฮอนกระเพ่งเอ้ยใจดีเฮาจะได้ขี้สร้าง แน่แล้วขั้นใจกว้างได้ขี้เสียได้เด้อ แน่เอ้ย
เออ
ค่อยกลับบ้านใจหนึ่ง
เออ
อย่าได้ใจสลัมมอน
ฉันก็ยามันไปหาคายเลย
โอ้ยเนี่ยแล้วอย่าได้ใจเราล่ำมีกะบาคำเพงเอ้ย เข้าเมืองบ่ได้ย่านท่านเข้าบ้านบ่ได้กลัว ยังอยู่ดอกกันยาเอ้ยผ้าเขายังสีแดงผ้าแกงยังสี ผ้าเขายังสิตั้งสบายเล่งง่ายยังสิตั้งสาดอ่อน มอบแม่นบ่ในตู่เจ้ากันอยู่กิน โอ้ยอันยาเอ้ยก็น้อยยังสิได้ไกลขันมันยังสิได้ไกลตุกเราสาเด็ดสิให้เต็มขันหมากโม เราสาโทเต็มขันหมากพร้าวบัดสิสำคัญเรากองเราให้ บัดกันนึงน่ะแล้วขั้นละไก่ผู้ไก่โตทอซุ่มเซงเหลวอันยาเอ้ยไก่ผู้แดงโตทอหานไก่ผู้ปานโตทองคำโอ้ยคะแนนบางคนผู้นี้ลุกกินปลาหากินข้าวนักเบ้าให้เจ้าเบิ่งกับเพงโอ้ยนักแข้งให้เขาล่าเบิ่งดูนักขาให้เขาเลิกนักกระโถยอย่าเหมือนขึ้นใส่เอว บัดจังนึงน่ะแล้วแล้วใส่อย่าลวงให้ขาดใส่อย่าลาดให้หายยากไม่ถ้าใดให้ดีเบิ่งดูดีมืออื่นก็บ่ถือ โอ้ยดีมือกะบ่วาง เหลีย
ก็ให้ดีแบบนี้แหละเนาะเฮ้ย
ท่านจะไว้ตรงกว่ากระตำถอนเพ่งเลย
ที่นักลืม ยึดได้ย่ามเป็นแล้วก็เฮ้ย
เนี่ยแล้วทางจะหน้าทุ่งควางบนทางหน้ากาวานจงห้วยบอนดองกระข้องบอนยัง ในมือนี้ขั้นละว่าผีเพจอยู่ในหนองผีข้องอยู่ในบุงเฮ้ยเอ้ยขั้นละว่าผีเพจนาลายผีพายนาเวกระตำถอน ซุ่มเจ้าเนี่ยแล้วขั้นเดือนมือบริขี่มาสามบอนเนี่ยเอ้ย โอ้ยเดินนำบริขี่มาพาย และสวยพ่อง่ายขี่มาเวิน แค่ละในมือนี้ห้องอย่างอื่นน้ำก้นกะขานเบิ่งดู วันน้ำหลังกะซอย ห้าเลยจุจ่อยหูน้อยให้แยงฟังอันยาเอ้ยยังอยู่ดอกเขาคือเนื้อเฟื่องคือนานสาแล้วเสียอยู่ดี ในมือนี้ค่อยกะว่าแล้วกงมือบ่ได้บ่ายบ่ครับเพ่งเอ้ย โอ้ยไปมือบ่ได้ตองท่านหัวดอนเจ้าบ้อนอยู่บ่ ซุ่มมือเจ้านั่นแล้วขั้นบ่ได้หางไม่กินมดซุ่มมือเจ้านั่นแล้วขั้นบ่ได้รดน้ำกินปลา ฮ่าแล้วได้มือนี้แล้วมือใส่คนผู้นี้บ่ให้ก็ผีมือบ่ก็ปอบสอบเจ้าแล้วให้เจ้าเอาเจ้ากันเบิ่งดู เมื่อนี้นั่นนั่นยาเอ้ยท่านก็พันในเงือเพื่อให้สร้างในสนามบอนจำเอ็น พดซาปะกอจาตานเตาดอมฟ้ามือมืดคอยขับปืนมาหา ปัจจัยนึงนั่นแล้วฝนตกลินซ้ำๆคนกันน้ำมาเว้า ตีกันข่าวสะเพาเดียวเกี้ยงหอยตีกันข่าวเป็นซีนคนเดียวเบิ่งดูฝนตกบ่ายมึงไปนะ โอ้ยข้าละฟ้ามองบ่อยมึงข้าไปไก่เบิ่งดูก้อนจะไปบ่อยไปขี่ควายควาบ่อยควาลูกตะปามาเอื้อนเบิ่งดูลูกตาสวนไหนมาบ้านท่านขี่ข้านมานอนอยู่เมียง มันจะนึงนั่นแล้วอัญญาเอ้ยขั้นตกไกลไปหน้าไอ้ขึ้นมาของเก่า เว้าจอยจอยหูน้อยให้ยังฟังเบิ่งดูลบตาปีนปีนขึ้นมาของเก่าลบตาปีนขึ้นคงดินสถาน โอ้ยหาระบัดสิลมบอยหัวมูลค่ายอันเนี้ยเอ้ย มันจะนึงแล้วบัดสิตายบอยหัวมูลโตกได้เดิม ตามมาสู่สุกันกับบันนั่งเบิ่งดู